กราบเรียนประธานรัฐสภาค่ะ ดิฉันดรนาที รัชกิจประการค่ะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะ วันนี้นะคะเป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาพูดในเรื่องของการแก้ไข นะคะ การพูดเรื่องการแก้ไขค่ะแสดงว่ามันต้องมีปัญหานะคะเพราะว่า ถ้าเกิดอยู่ๆเนี่ยเรามาพูดเรื่องการแก้ไขเลยเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ จากที่เราได้ ได้อ่านแล้วก็ศึกษามาในเรื่องของ ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมพศซึ่งเรา ได้อภิปรายในวันนี้นะคะสำหรับตัวดิฉันเองอยากจะพูดในเรื่องของกรอบแนวคิดสองเรื่องนะคะก็คือที่มาของรัฐธรรมนูญนะคะจะเห็นว่าส่วนใหญ่นะคะที่ถ้าเราได้ได้ศึกษาหรือค้นคว้ามานะคะที่มาของรัฐธรรมนูญส่วนใหญ่เนี่ยของประเทศไทยเรานะคะก็ถือกำเนิดมาภายใต้เงื่อนไขการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและการปกครองนะคะจะเห็นว่าทั้งสิบแปดฉบับเนี่ยเกิดมาด้วยเหตุผลนี้ทั้งนั้นเลยตั้งแต่ฉบับแรกนะคะก็คือ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะจนถึงฉบับปัจจุบันซึ่งเป็นฉบับที่สิบแปดแล้วนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญนะคะ พระราชบัญพระราชบัญญัติ ฉบับนี้นะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยเป็นฉบับที่ยาวที่สุดด้วยนะคะ ทั้งสามฉบับนะคะซึ่งมี ถึงสามร้อยเก้ามาตรานะคะรวมถึง ปี สี่สิบ ซึ่งมีสามร้อยสามสิบหกมาตราแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งมีสองร้อยสามสิบแปดมาตราด้วยนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดของรัฐธรรมนูญนะคะท่านประธานซึ่งดิฉันอยากจะ ได้กล่าวถึงแล้วก็พูดถึงนะคะ รัฐธรรมนูญเป็นสิ่งที่ใช้เป็นเครื่องมือนะคะในการสร้างชาติรวมถึงใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาประเทศด้วยนะคะเพราะ รัฐธรรมนูญเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับความกินดีอยู่ดีของประชาชนด้วยนะคะจะเห็นว่า รัฐธรรมนูญที่ดีเนี่ยค่ะจะต้องมีความสอดคล้องกับวิถีชีวิตของประชาชนในชาติด้วยนะคะเพราะวันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่เราได้มาพูดถึงในเรื่องของเอ่อการแก้ไขในวันนี้นะคะสำหรับตัวดิฉันเองเนี่ยได้ไปศึกษาในหลายๆประการนะคะ ในหลายๆข้อคิดเกี่ยวกับในเรื่องของการ จัดทำสสรนะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อมูลจากองค์กรสหประชาชาติเพื่อการพัฒนาหรือเราเรียก ยู เอ็น ดี พี นะคะหรือว่าสถาบันระวังประเทศเพื่อการพัฒนาประชาธิปไตยแล้วก็การเลือกตั้งนะคะหรือว่า ไอ ดี อี เอ หรือแม้แต่สุดท้ายนะคะที่ข้อมูลที่ นำมาจากเครือข่ายระหว่างประเทศทางด้านการพัฒนารัฐธรรมนูญนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ไอ เอ็น ซี โอ ดี นะคะที่ สำคัญนะคะที่ ก่อนที่เราจะมีแก้ไขหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เราจะต้องดูนะคะในเรื่องของสถานการณ์ของประเทศในขณะที่เรามีการแก้ไขนะคะว่า วันนี้เนี่ยสถานการณ์ในบ้านเมืองเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะเมื่อเกิดมีปัญหาเราก็ได้นำมาแก้ไขในประเด็นนี้นะคะส่วนประเด็นที่สองนะคะที่จะดิฉันอยากจะได้มากล่าวถึงในวันนี้นะคะก็คือกระบวนการแก้ไขนะคะซึ่ง ในร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พศในวันนี้ก็มีการพูดถึงมาตราสองเก้าหนึ่งนะคะซึ่ง มีความ ซับซ้อนและก็ละเอียดอ่อนนะคะในรูปแบบของการเลือกสสรนะคะซึ่ง จะเห็นว่าทั้งสามร่างนะคะที่ที่ได้นำเสนอในวันนี้ทั้งของรัฐบาลเองแล้วก็ของทั้งของท่านสสท่านจุลนัยพงศธรขออนุญาตนะคะที่เอ่ยนามรวมถึงของท่านปริศนานันทกุลด้วยในเรื่องที่มานะคะของสสรซึ่งแตกต่างกันในเรื่องของ เจ็ดสิบเจ็ดคนเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนี่เหมือนกันนะคะส่วน ที่มาของผู้เชี่ยวชาญนะคะทั้งยี่สิบสองคนซึ่งแตกต่างกันนะคะจะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ในเรื่องยี่สิบสองคนนะคะที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของรัฐบาลและก็ของท่านสมาชิกกันนะคะก็คือ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายมหาชน แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญรัตนประสานศาสตร์รวมถึงผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านการเมืองการบริหารนะคะสัดส่วนจะแตกต่างกันในขณะที่ของรัฐบาลนะคะก็คือ หก หกบวกสิบนะคะใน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 ข้อที่ฉันกล่าวมารวมถึงของของสมาชิกนะคะก็คือสัดส่วนคือเจ็ด เจ็ดบวกแปดนะคะดิฉันจะไม่พูดถึงจำนวนสมาชิกตรงนี้นะคะแต่อยากจะสิ่งหนึ่งที่อยากจะ พูดถึงนะคะในเรื่องของคุณสมบัตินะคะคุณสมบัติของสสรทั้งยี่สิบสองท่านที่เราจะมีการ คัดเลือกโดย สภาของเรานะคะรวมถึงเจ็ดสิบเจ็ดคนที่จะต้องมีการเลือกตั้งด้วยนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะโดยเฉพาะเจ็ดสิบเจ็ดคนที่มาจากเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดที่จะต้องไปรับฟังความคิดเห็นของ ประชาชนที่อยู่ในภาคส่วนที่ท่านอยู่นะคะสิ่งนี้เป็นที่สิ่งที่สำคัญนะคะเพราะว่าเมื่อท่านได้ปัญหาหรือได้ข้อคิดเห็นที่ท่านได้มาแล้วสิ่งสำคัญที่สุดนะคะก็คือ สสรที่เราเลือกตั้งมาเนี่ยค่ะจะต้อง เสนอความคิดเห็น ที่ต้องประกอบด้วยความรับผิดชอบนะคะความรับผิดชอบค่ะในเรื่องของศีลธรรมนะในเรื่องของข้อเท็จจริงนะคะซึ่งในหลักศาสนา เขาเรียกว่าอคติสี่ นะคะซึ่งข้อมูลที่ได้มาเนี่ยค่ะการนำเสนอเนี่ยจะต้องไม่ ไม่ลำเอียงด้วย อคติสี่อย่างนะคะประเด็นแรกก็คือไม่ลำเอียงด้วยความรักนะคะบางทีข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากให้มีการแก้ไขเราก็อะไรที่เขาแนะนำมาก็ดีไปหมดนะคะเพราะเราอยากให้มีการแก้ไขหรือแม้แต่เราไม่นำเสนอข้อมูลด้วยความโกรธหรือความเกลียดนะคะถ้าเกิดเราได้ข้อมูลมาแล้วนะคะบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่อยากให้แก้ไขเราก็จะเสนอข้อมูลด้วยความ ไม่เป็นจริงแล้วก็ข้อเท็จจริงที่ไม่สมบูรณ์นะคะหรือแม้แต่ การที่จะต้องนำเสนอข้อมูลด้วยความหลงนะคะหรือความโง่เขลาของตนเองสิ่งสำคัญที่สุดที่สสรที่จะต้องมีนะคะคือต้องไปศึกษาแล้วก็นำข้อมูลนั้นมาประกอบด้วยนะคะสุดท้ายก็ในเรื่องของ การนำเสนอความคิดเห็นของสสรจะต้องไม่เป็น ไปด้วยความกลัวนะคะกลัวว่าถ้าเอาข้อเท็จจริงมานำเสนอแล้วเนี่ยเออเดี๋ยวคนโน้นจะโกรธจะเกลียดจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ดิฉันจะต้องขอฝากไว้ในเรื่องของคุณสมบัติของสสรทั้งสี่ประเด็นนะคะเพราะว่าอคติสี่เนี่ยค่ะถ้าท่านได้มีโอกาสได้มา รับเลือกเป็นสสรทั้งเจ็ดสิบเจ็ดบวกยี่สิบสองแล้วนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ควรประพฤตินะคะเพราะเป็น อกุศลกรรมเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดได้มีโอกาสเป็นแล้วถ้าเกิดเราประพฤติอย่างนี้ค่ะ ตัวเองก็จะเป็นที่ไม่เป็นที่ยอมรับนะคะและสิ่งสำคัญที่สุดเกียรติยศชื่อเสียงที่เราได้สร้างมาก็จะทำให้เสื่อมไปด้วย ตรงกันข้ามค่ะท่านประธานถ้าเกิดว่าสสรเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีไม่ประพฤติในอคติสี่แล้วก็จะเป็นคนที่ มีคุณธรรมนะคะเจริญด้วยเกียรติยศชื่อเสียงคนก็ก็นับหน้าถือตามีคนยกย่องและสรรเสริญสรรเสริญนะคะท้ายสุด เมื่อ ร่างหรือ ร่างรัฐธรรมนูญที่ที่ได้นำเสนอแล้วนะคะก็จะนำไปสู่การใช้ที่ไม่เกิดปัญหานะคะแล้วจะได้บรรลุวัตถุประสงค์ของประเทศไทยในเรื่องที่จะ อยู่ดีมีสุขนะคะไม่นำไปสู่ปัญหาที่จะต้องมาแก้ไขแก้แล้วแก้อีกนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ดิฉันอยากจะขอฝากและก็ ให้ข้อคิดเห็นในประเด็นของ คุณสมบัติของสสรค่ะขอบคุณค่ะ